ทริปแรกของปีครับ วันนี้ บ่าย 2ครับ ครั้งแรกกับดีเทคเกอร์ ทางเรียบ บ่าย 2ครับ นี่ครับซุปเบลครับซุปเบล คันนี้ไปปลายมาแล้วครับ ไปปลายมาแล้วครับ เพื่อแยมมี่ครับ <laughs> เพื่อแยมมี่อย่างเดียวอ่ะ ออกป่าได้ครับ เกือบได้ลากครับ ซีลโช้คหน้าแตกเพิ่งเปลี่ยนนะครับทริปปลายๆ เดี๋ยวเขาจะลัดน้ำเอามาลัดเนาะ <laughs> มันมีน้ำมือลัดละ มาเทแล้วนี่ โครงการไฟฟ้า แม่กึบครับ ตอนนี้เราจะไปบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับ ดูเส้นทางครับ นะ <laughs> ลกยูล่ะ <laughs> ช่วงมันสั้น ขี่ยากเว้ย ไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวตามไป
ไปก่อนให้รถเฮาแบบนี้
โอ้โธ่ ห้วยบอนซ้ำยิ่ง
ง่ายกันครับเนี่ย
นี่ทอกมันสูงเหรอ ก็ กี่รถสวนมา
ไทเกอร์นะ
เออ ขี้ฝุ่น มุ้งอ่ะ ขี่โวยเกินอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยขี่ไปล้อหน้าเถดีกว่า
เท่หรอ
เอาละครับสองจังหวะครับ โอ้โห แวดแวดแวดเลยครับ แดดขึ้นดอยครับ ยืนงงในดงคาวาครับ สุดเสียงสุดเสียงครับแดดครับ ปะท่อลากเกียร์ไม่หักเลยเนี่ย ตอนนี้เราจะไปบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับ
มีควันอยู่เนาะ
อีก5 โลมีครับ
ไอ้ น้อยได้หนึ่งเดือน ตัวมาเข้าเครื่องนี่เหรอ เดี๋ยวขึ้นบนนี่จะแบบ
มีเหรอ มีอ่ะ
มีครับผม
โอ้ย KR ครับ จอดรอครับ
ประหยัดน้ำมันรถแค่น้ำมันโอเคว่ะ ลงหน่อยเนาะน้ำมันขนาด
เช็ครถครับเช็ครถครับ จุดชมวิวครับ
ดูไหนก็ไปไหน
ที่เขาหันน้ำตกนี่แม่นวะ มันมีตังใดนะ
น้ำตกมีปุ้นครับ
กะที่เขาหันนะ
เข้าปุ้นครับ
เออไม่ใช่ที่เขาอยู่ที่หันวะ
ครับ
จำได้ว่า
บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมพระตำหนักครับโอ้ซากุระ บานเลย <laughs> นี่ครับดอกกำลังบานนะครับ เว็บร้อยนะครับ ลากเกียร์หนึ่งขึ้นมานะครับ นี่เราจะไปชม พระตำหนักนะครับ โอ้โห พระตำหนักนะครับลานกางเต็นท์นะครับ นี่เรามาถึงแล้วนะครับ มี ADB นะครับ XADV
รถเปิดฮอนด้าคลิกเนี่ยขึ้นเลย
<laughs>
น้องโบ้ยอ่ะ ฮอนด้าคลิกเป็นซ้อนสองก็ยังขึ้นได้
นี่ครับพระตำหนักนะครับ ซ้อนสองขึ้นได้รู้
ขึ้นได้อยู่นะแต่ปากกล้าขี่เหล่งเบยอยู่ไปได้
ตั้งวาวหน่อยลงไปตั้งวาว
ไหนว่าหนาวฮ้อนขนาด
ถ้ามาตอนเช้าอะ ตอนเช้าเตะก็บ่ค่อยสู้กันนะ แกบเรือไป แม่โลกมันนั่นเหมยได้ไปติด เหรอป้าย จุดชมวิว เรือนประทับ สายแคมปิ้งครับ ย้อนแสงยานแห่งชาติดอยฟ้าห่มปก
ตีนเนี่ยเจ้า เนี่ย อะไรเนี่ย
เอาละเอาละ เซลฟี่ละ โอ้แต่ก่อนขี่ขึ้นเนี่ยขนาดบอยบองวะ นี่นะ ใครจะถ่ายรูปนะครับ น้ำตกครับ น้ำตกเล็กครับ แซบ เบรกไม่ใครอ่ะ ฮะ ก็ยังไม่เซ็นเกียร์ลงมา
เป็นมาแล้ว มันดึง
เข้าหลังใจหลังเปล่า ไม่ฮะ
เฮ้ยกันหน้าไป
โอ้ไม่เลย
รอก่อนเด้อ เดี๋ยวก็ไปหน่อยเก่งเนาะ
เออมาดูพวกนี้กะ แดงอ่ะ อีกอ่ะ
ใจหลังมันนัก
กึกกึกกึกอ่ะ
เวลาลงดอยอ่ะเปิดคันเร่งค้างไว้หน่อย
เร่งหน่อยกึกกึกกึกมันท็อก
เนี่ยเขาใส่เกียร์หนึ่งลง
เบิ่นอยู่นะ
มันต้องเบิ้ลค้างไว้หน่อยแล้วมันจะลงมาหน้ารถอ่ะให้มันจะลงเหมือนเขาใส่เกียร์ว่าง เปิดคันเร่งค้าง
อะไรถ่ายรูปเลย แงมแน่ๆ
ไอ้เบนมันต้องเบิ่นด้วย
จะเบรกไหมอ่ะ สองคันครับเบรกไหมไปสองคัน
เขาบอกไม่เขาจะเกลียด
ตรงไหนครับ
แน่
รถผมเอารถต่ำเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศน้ำตกครับ นี่ครับน้ำตก ตอนนี้ยังเย็นอยู่นะครับ นี่จะบ่าย 4ครับ เอาเรื่องครับ อันนี้มากับดีเทคเกอร์150ครับ เพิ่งถอยมาใหม่ครับ เข้าแรงไม่ได้ครับ ปัดครับ
อะไรเสียเบี้ยสบายหน่อยเดี๋ยวเลย ม่วนว่ะทีนี้ม่วนว่ะ ทีนี้ม่วนนะไหนนี่ม่วนขนาดนะ
เดี๋ยวนะจะโจ้ไหนโฮมตะกี้นะ
สบายเลยอ่ะ นี่สบายเลยอ่ะ ขวดมุงมองเดี๋ยวได้เทงน้ำมันเครื่องเนี่ย ไป
เฮ้ยผมได้เรื่องไว้หัวนะ
กระตั้งกระตั้ง เย็นครับวันนี้ครับ นี้เราทริปทางเรียบครับ มาออก ห้วยบอนนะครับ ตอนนี้ก็เขตฝางแล้วครับ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น สัมภาษณ์หน่อยเป็นไง แนวดอยครั้งแรก
ก็นึกว่าลงมาพิษตางอ่ะ
กลัว <laughs> รถงง
มาหันก้นอันนี้เขาอ่ะก็ฮะใจละใจละ
ก็ตอนเขาขึ้นไปมันมีแยกลงมาตอนเขาลงมาแยกมหานแยก
ลงมาลงลงลงเนี่ย
เออลงมาลง
ผมก็หวานตัวหาได้หาเขาแวบๆแล้วเขายังมาตัวแม่ไหนเนาะ
เออ
ลงดอย
เจ็ดมหานั้นใต้ถ้ำไม่บอลมันโหดมันเฮ่ได้ใดแบบเนาะ
โอ้
นึกว่าจะลงที่เก่าอ่ะ
คนเมืองฝางได้แต่ นี่ครับอ่างเก็บน้ำห้วยบอน
ตอนขึ้นไปมันจะมีแยกลงกับเราเลี้ยวขึ้นลุก
เอาเลี้ยวขึ้นไปแล้วก็พอลงมาปุ๊บเขาจะไปแยก
โอเคครับทริปนี้ปิดทริปไปก่อนนะครับทริปทางเรียบ